สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวซึ้งๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ รักแท้ของนกกระสา บินไกลกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรทุกปี เพื่อกลับมาหาคู่รักของมันที่บินไปไหนไม่ได้แล้ว รักแท้ไม่ได้มีเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นนะครับ เรื่องราวของนกกระสาคู่หนึ่งที่จะทำให้คุณหัวใจพองโต สัมผัสได้ถึงความรักของพวกเขาที่มีให้แก่กัน โดยเรื่องราวนี้นะครับ เริ่มต้นขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว เซฟานโวคิก ชายรายหนึ่งนะครับ ได้พบกับนกกระสาตัวเมีย ที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกไล่ล่า และไม่สามารถบินต่อได้ เขาจึงได้ช่วยเหลือดูแลนกกระสาตัวเมียเป็นอย่างดี และตั้งชื่อให้มันว่าเมลาน่า แม้ว่าจะพิการจนไม่สามารถบินได้นะครับ แต่เขาก็เลี้ยงมันเป็นอย่างดี โชคร้ายที่อาการบาดเจ็บนั้นนะครับ ทำให้เมลาน่าต้องพิการตลอดชีวิต และไม่สามารถบินไปไหนมาไหนได้อีกต่อไป หลังจากนั้น สี่ ปีต่อมา มีนกกระสาตัวผู้มาติดพันเจ้าเมลาน่าที่ถูกเลี้ยงไว้บนดาดฟ้า ซึ่งตามธรรมชาติของพวกมันจะอพยพย้ายถิ่นฐานกันทุกปี แต่เนื่องจากเจ้าเมลาน่านั้นนะครับ ไม่สามารถบินได้อีกแล้ว ทำให้ไม่สามารถย้ายไปไหนได้ และดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของพวกมันคงจะต้องจบลงในไม่ช้า และเมื่อถึงเวลาอพยพในช่วงฤดูร้อน เจ้านกกระสาตัวผู้นั้นที่โวคิกตั้งชื่อให้มันว่าครีเปทาน ก็ได้อพยพไปตามสัญชาตญาณของมัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ความสัมพันธ์ที่เหมือนจะจบลงไปแล้วนั้น ระหว่างครีเปทานและเมลาน่ากลับกลายเป็นเรื่องอัศจรรย์ เพราะในเดือนมีนาคมของทุกปีนั้น เจ้าครีเปทานจะกลับมาหาเมลาน่าและอยู่ด้วยกันกับเมลาน่าจนกระทั่งหมดฤดูร้อน มันจึงจะบินอพยพไปที่แอฟริกาใต้ และจะกลับมาอีกครั้งในเดือนมีนาคมปีถัดไป โดยมันบินไปกลับระหว่างทางราวๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรของทุกปี เพื่อมาหาคู่ของมันแบบนี้ เป็นเวลากว่า สิบหก ปีมาแล้ว และถึงแม้ว่าระยะทางจะไกลขนาดไหนนะครับ แต่เจ้าครีเปทานก็ยังกลับมาหาคู่ของมันติดต่อกันเป็นเวลา สิบหก ปี จนกระทั่งมีลูกด้วยกัน โวคิกก็ช่วยเลี้ยงดูมันและลูกๆ จนเจ้าครีเปทานเองก็ดูเหมือนว่าจะไว้วางใจให้คู่ของมันและลูกๆอยู่กับมนุษย์ นกกระสาจะมีคู่เพียงครั้งเดียวนะครับ และคู่เดียวตลอดชีวิตของมัน เห็นแล้วก็น่าอิจฉาความรักของนกกระสานั้นนะครับ ยาวนานกว่ามนุษย์บางคู่ซะอีก สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบอเรตแพนด้าและเดอะดูดูหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ